สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าพ่อ
โอ้เมื่อนี้คือมาไวแท้
วันนี้เป็นคนเช้าค่ะพ่อ
โอ้เป็นคนเช้า
จ้า
บ่ได้เป็นคนสวยตัวนี้
ถูกต้องค่ะ
<laughs> นี่หยังล่ะมีธุระหยังล่ะก็เลยทั่วมามื้อนี้
เอามือนี้วันศุกร์ดิพ่อ ต้องมีธุระดิ
ฮะ
วันนี้วันศุกร์นะคะ เลขลาวค่ะ
โอ้ยคือสุกไว้แต่เนาะหากะจีว่าหั่น
โอ้ยหนอ
หากะปิ้งว่าหั่นก็สุกไว้แท้
<laughs> ท่านใจร้อนพ่อเลยสุกไว้
บ่บ่ว่าเว้ยบ่มีธุระตัวมื้อนี้
ธุระค่ะ เลขลาวตัวพ่อ
ลาวโอ้ เลขลาวหันมันคือออกคักออกแน่จ้ะวะ
ออกแบบได้เหรอพ่อ
ไปตัวที่ตัวแดนเนาะ
<laughs> มันเปลี่ยนยกชุดใหม่พ่อ
สองสองสามสองโอ้ยต้องเอาใหม่สิเก่า
โอ ย เออ แต่สร้างคักยังวะ
อ่า ฮะ
เป็นแต่สร้างคัก
เอ๊ะมันต้องสร้างมันดอก
บอกให้ออกตัวหนึ่งก็ไปออกตัวหนึ่งวันนี้
นี่ เดี๋ยวสร้างเดี๋ยวสร้างมันมันสิบ่หมุนในห้องสื่อเด้
หมุนคือเก่าพ่อเขาบ่เศร้าหมุนดอกนัว
บ่ เอาโอเค
<laughs>
จัดจัดจัดไปจัดไป
จัดไปค่ะ
เออเอา เด่นวิ่งรูด
จ้า
หกกับเจ็ด
ลาวเด่นวิ่งรูดหกกับเจ็ดค่ะ
หกสองหกสามหกสี่
หกสอง หกสาม หกสี่
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่
จับสี่ตัว
จ้า
เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่
สี่ตัวคือเจ็ดสอง เจ็ดสี่ค่ะ
หกสี่หกสอง
หกสี่หกสอง
เอาสามตัวก็สองเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่
สามตัวมีสองเจ็ดสี่
แล้วก็สี่หกสอง
แล้วก็สี่หกสองค่ะ
กลับมาใส่สูตรใหม่เด้อสูตรโอ้กลับมาใส่สูตรเก่าสูตรเก่ามันเข่าเด้
จ้าจ้า
เฮ็ดเบิ่งมาหามันเข่าเด้ทั้งล่างทั้งบนเด้สองสองกับสามสองนั่น
โอ้บ่พ่อ
ก็เลยเรียกออกแล้วมันคือไปตัวที่แท้ก็เลยกลับมาเฮ็ดเบิ่งสูตรเก่านะ
จ้าจ้า
เออมันเข่าตัวนี่วะ
โอ้
คนที่เดินมาสูตรเก่าไว้จังแล้ว
จ้าพ่อ
มันนี่ก็เลี้ยวสูตรเก่าให้ เอาต่อไปอะไร
ตัวกันค่ะ
กัน ห้าสี่เจ็ดห้าสามสอง
กันไปที่ห้าสี่เจ็ดห้าสามสองค่ะ
อืมเก้าเสียน
จ้า
สองศูนย์สองหนึ่ง
สองศูนย์สองหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองค่ะ
เออเลขมันลงต่ำหนึ่งวันนี้
จ้าพ่อ
อืมบาดไปกับฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยเด่นวิ่งรูดห้ากับหนึ่ง
ฮานอยวิ่งรูดห้ากับหนึ่งค่ะ
ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
กันไปที่สามเจ็ดเก้า
กันไปที่สามเจ็ดเก้าค่ะ
ขันแมนมือว่าเลขล่าออกเนาะ
จ้า
อัน มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะ
จังใดล่ะพ่อ
ไปปั่นจักรยานไปเห็นเงินเหรียญบาทเฮียอยู่แถวหน้าโรงพยาบาลบ้า
จ้า
อ่าโรงพยาบาลอ่าพี่บ้านนะ
จ้าจ้าพ่อ
เออบาทนี่เรือไม่แมบอยู่เคยได้ลงไปเอา เอามาเบิ่งเลข ซองหากันจะบ่เห็นรถเหยียบหลายนะ
จ้า
เอ่อสองห้าหนึ่งสามโอ้สองห้าสามหนึ่ง
สองห้าสามหนึ่ง
ไม่ใช่บอกให้ฟังจะเขียนได้
โอ้ หันละหนูทวนที่พ่อเว้าซื่อๆได้เดี๋ยวนี้
เออสองห้าสามหนึ่ง ก็เลยมาซื้อเลขสามหนึ่งหนึ่งสาม
จ้า
ออก วี ไอ พี หนึ่งสาม
โอ้ โอ้
ที่เด็ดขนาดได้ว่านี่โอ้ยวะ ซื้อเลขคู่เดียวกันยังถืออยู่
จ้าพ่อ โอ้ยอยากมี
นั่นแหละโซ่เขาว่าโซ่
อยากมีโมเมนต์นั่นเด้
อ้าวเลขรถพามา
จ้าจ้า
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
รถพาวันรถพามาวันนี้คือเจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ
แม่นนั่นแหละสวยงามอยู่ เข้ากันอยู่
อืม จ้าพ่อ
เข้ากันเป็นสเต็ปสเต็ป เมื่อว่าสูตรเก่าเนี่ยมันสิเดินบ่ถ้ามันเดินมันก็ต้องมันก็เข้าคือเก่านะ
จ้าจ้า
เออแต่มันเดินมันเดินหลายงวดอยู่นะ
แม่นบ่พ่อ
อืมมันบ่แม่นบ่บ่แม่นว่าเดินงวดเดียว
เดินยาวๆติ
เออเพราะว่าสูตรใหม่แต่ก่อนเขาก็ใส่สูตรน่ะมันก็เข้าอยู่เรื่อยได้แหละอยู่ได้ล่ะ
จ้าพ่อ
อืมมันก็เข้าสามตัวมันยังเข้าเนาะ
จ้า
อันเนี้ยแล้วเทียก็ออกทั้งล่างทั้งบน
อืม
บาดมาใส่สูตรใหม่บาดเนี่ยสูตรใหม่มันสิถอยบ่จัก
จ้า
ก็เลยใส่สูตรเก่าเบิ่ง
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆติพ่อ
แม่นตัวเฮาจังสิทันมันเนาะ
อืม
งั้นเฮาบ่เปลี่ยนมันก็ ดันทุลังอยู่หันมันก็บ่ได้อีหยังเด้
จ้าจ้า
มันเพื่อมันหนี
โอ้
หน้าคามันหนี แต่ว่าเลขเมื่อแรงนี่บ่เลข เลขหกสองเจ็ดสองนี่ล่ะระวังให้ดีๆเด้อ
หมายถึงลาวหรือน้อยพ่อ
แม่ลาวนั่นล่ะ
จ้า
พอมันต้องติดสองติดสามนะ
โอ้แต่ว่ามันสิเอาตัวอื่นมาใส่จั่งซี้บ่พ่อ
นี่ล่ะมันเทียบบอกหกกับบอกเจ็ดนี่ล่ะบ่ใส่
โอ้ นั่นนั่น
เออ ให้ระวังดีๆเลขสี่คู่นี่
จ้า
หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามนี่ให้ระวังดีๆ
อืม
อืมแต่ไผบ่อยากเล่นละก็เล่นสี่คู่นี่
นั่นเอาตัวเน้นเนาะพ่อบุ้ยมื้อนี้มีเน้นให้พร้อม หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสาม
บ่ตามตามเบิ่งแล้วนะเพราะว่ามันมันมาหลายพะโลสองก็ได้
จ้าจ้า
สามก็มาสองตัวสองก็มาสามตัว
โอ้แม่นอีหลี
เออแหละ มันมาหลายตัวหลายพอมันต้องจิ้มทวนอยู่ดอกจิ้มทวนไว้อยู่
จ้า
แหละก็เลยเอา เจ็ดได้เลขเจ็ดหกเจ็ดกับหกนี่แหละก็เลยมาจับใส่บักสองกับบักสามนี่
โอ้พ่อมีตัวเด่นคือหกกับเจ็ดก็เลยเอามาจับใส่สองกับสาม
แมน แมนนี่แหละสองสามสี่นี่แหละ
จ้าจ้า
สูตรเก่าสูตรเก่ามันได้มันลงสองสามสี่นะ
จ้าพ่อ
นั่นแหละคือจิบ่พลาดดอกมาแรกคือถืออยู่ดอก
แม่นบ่พ่อ
ยาวๆไปพุ่นละฮอเลขไทยพุ่นละ
อุ้ย <laughs> มื้อนี้สัมภาษณ์ลาวอีกมื้ออื่นโทรหาอีกดินี่พ่อ
ก็แล้วแต่บ่โทรก็ได้
บ่โทรคือเก่า
ว่า กันบ่อยากได้ที่เด็ดก็บ่ต้องโทรก็ได้
นั่นแยบไว้แล้วดิบัดนี้เลขไทยมีที่เด็ดติพ่อ
มีแล้วเนาะ
นั่นนั่น
เออที่เด็ดแล้วกำลังขัดกำลังมีอยู่ กำลังเอาผ้าแพร่แยงกองอยู่
จ้า
แต่เมื่อแรงเอาผ้าขาวกอง
ป๊าดคือกองลายสั่นแท้เนาะบาดนี้
เอาตัวกองมันคักๆตัว
<laughs>
เอาโอเคพี่คนนั้นแนวให้ก็ได้ไว้พ่อเดี๋ยวก่อน
เอามื้อนี้คือส่งฟ้าวแท้พ่อ
โอ้กำลังนั่งเฮ็ดรถเฮ็ดเครื่องถุ่มน้ำเพิ่นอยู่
โอ้งานงานหลายแม่นบ่พ่อมื้อนี้
ก็บ่หลายก็พอได้เฮ็ดมาเรื่อยๆ
โอ้แต่ว่าลูกค้าท่าเอาอยู่ติ
แต่ชีวิตสร้างสมมันก็จังซี่แหละมีแน่บ่มีแน่
จ้า
เออยามมีก็สมยามมีก็นอนเฝ้าหน้าฮ้านตัว
จ้าพ่อ
อืมอ้าว
จ้า
เอฟ ซี ก็ได้ พิจารณาเบิ่งเด้อให้เป็นแนวทาง เออเขาหรือบ่เขาอะไรแต่โชควาสนา
จ้า
การเฮามีโชคมันก็สิเขาเรียกนั่นชื่อโลด
จ้า
การเฮาบ่มีโชคก็ถือว่าบ่บ่ถือก็ถือบ่มีโชค
ถูกต้องค่ะ
ก็แค่นั้น เพราะว่าเงินเทวดาเนี่ยมันหายาก
จ้า
ว่าท่านจะส่งมาให้มันก็ เขาคิวกันเนาะ
แม่นจ้าพ่อ
เออถึงคิวไปกับผู้นั้นได้ ละขอให้โชคๆหมานกันทุกคนเขามาก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้แน่
จ้า
เออเป็นกำลังใจให้ทางช่อง
ค่ะพ่อ
ล่ะส่งๆมันหมาเมื่อแรงไปซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้มันออกแต่นึงเงินในท้องใส่กันเด้อสาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ